ພວກຄົນໄທບໍ່ມີສັກສີ ຄືລາວ ກຳປູເຈຍ ยอมให้ขี้ข้าอเมริกา ให้อเมริกาค้างฐานทัพ อ๋อ ສະບາຍດີ สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลา 3 ทุ่มครึ่ง ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์คอมเมนต์กันเข้ามาหลายๆ เด้อครับพี่น้อง ฝากกดแชร์นำ สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง ช่วงนี้มนุษย์ถ้ำเนี่ยตื่นตระหนกนะครับ มีความเครียด จิตวิปริตนะครับ เงินเดือนไม่พอใช้ เลยแว้งกัดไทย แซะไทยอยู่วันๆ นะฮะ เขามีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นผ่านเพจกองทัพลาว เขาบอกว่า เขียนเป็นภาษาลาวนะฮะ เขาบอกว่า ພວກຄົນໄທບໍ່ມີສັກສີຄືລາວ ແລະ ກຳປູເຈຍ ยอมให้ขี้ข้าอเมริกา ให้อเมริกาค้างฐานทัพ เขียนก็ผิดนะฮะ ค้างฐานทัพ แต่เขียนว่าตั้งฐานทัพนั่นแหละ ยอมให้ขี้ข้าอเมริกา คือยอมเป็นขี้ข้าอเมริกา เขาบอกนะฮะ พวกนี้คือปมด้อยมันเยอะ ไม่รู้จะเครียดเรื่องไหนก่อน จะเครียดตั้งแต่ช่วงฝรั่งเศส พวกล่าอาณานิคมฝรั่งเศส อเมริกาเข้ามาช่วงสมัยสงครามอินโดจีน หรือจะเครียดช่วงเจ้าอนุวงศ์ มันมีหลายช่วงเครียดเหลือเกินนะ พวกนี้คือปมด้อยมันเยอะนะฮะ คำว่าคนไทยไม่มีศักดิ์ศรีเหมือนลาวและกัมพูชา ลาวและกัมพูชามีศักดิ์ศรีมากกว่าไทยนะ ถ้ามีศักดิ์ศรีแล้วสภาพเป็นอยู่แบบนี้อย่างที่เห็นในปัจจุบันเนี่ย อุ้ย กูยอมไม่มีศักดิ์ศรีดีกว่าใช่ไหมพี่น้อง ยอมไม่มีศักดิ์ศรีดีกว่า ถ้ามีศักดิ์ศรีแล้วสุดท้ายกลับมาเป็นขอทาน เห่กันเข้ามาขอทานในประเทศไทย สร้างความสกปรกในประเทศไทย นี่คนที่มีศักดิ์ศรีนะครับ คนมีศักดิ์ศรีจะต้องไม่เข้ามาขอทานที่เมืองไทย จะต้องไม่มากู้เงินในประเทศไทยนะครับ ผมเข้าใจอยู่ดอก ถ้าเขียนแบบนี้เนี่ยคือมนุษย์ถ้ำ เรื่องราวมันเยอะนะครับ มันจะเขียนเป็นวรรคเป็นตอนนะครับ ผมต้องเอามาขยายข้อความเนี่ย พี่น้องจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ โกรธแล้วเกลียดไทยมาก ลาวแดงกับกัมพูชานี่โกรธและเกลียดไทย เพราะไทยเนี่ยให้ฐานทัพอเมริกาในสมัยสงครามอินโดจีนไปทิ้งระเบิดใน สปป.ลาว ทิ้งใส่พวกคอมมิวนิสต์ ช่วงนั้นก็ทำไมเขมรเขาถึงเกลียดและโกรธด้วย เพราะว่าสามชาตินี้เขารวมกันไง เข้าใจไหมครับ ต่อต้านฝรั่งเศส เขมรทำไมต้องรวมกับลาวต่อต้านฝรั่งเศส เอ้า เขมรก็โดนเวียดนามยึดไงครับ ลาวก็โดนเวียดนามยึดไปแล้ว ก็ต้องร่วมมือกัน ถ้าไม่จับมือกันนะครับ เวียดนามก็ไม่พอใจเขมรไง ก็ต้องจับมือกัน เพื่อขับไล่ฝรั่งเศสกับอเมริกา สมัยนั้นเวียดนามมันแผ่ขยายอิทธิพล มันประกาศที่จะยึดกรุงเทพมหานครภายใน 2 ชั่วโมง ทุกคนก็เห็นคลิปใช่ไหม หลายๆ คนก็เจอนะครับ การที่ไทยให้ฐานทัพอเมริกาเนี่ยทำถูกแล้วครับ เพราะประเทศไทยนี่ปกครองในระบอบพระมหากษัตริย์ มีประมุขนะครับ แล้วก็มีระบอบเสรีเพื่อรักษาไว้ เพราะเวียดนามเป็นประเทศที่ปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์ ขยายอิทธิพลจะข้ามมาในประเทศไทย แน่นอนนะครับ เพื่อปกปักรักษาสถาบันกษัตริย์ในเมืองไทยและพี่น้องคนไทยนะครับ ไม่ผิดนะครับ ทุกวันนี้ต่อให้พวกลาวและเขมรบอกว่าไทยไม่มีศักดิ์ศรี ไม่มีจุดยืน ไม่มีอุดมการณ์ คุณเห็นไหมครับ ทุกวันนี้คนที่มีอุดมการณ์เหมือนเขมรและลาว จะต้องเข้ามาทำงานใช้แรงงานในเมืองไทยเหรอครับ มาหากินแบบนี้ใช่ไหมนะครับ ผมชื่นชมนะครับ ยกย่องบรรพบุรุษไทยครับ ที่เขาตัดสินใจถูกครับ เขาถึงไม่เป็นเมืองขึ้นประเทศไหนไง พวกลาวแดงต้องจำไว้นะ ถ้าทำคิดเหมือนพวกลาวแดงนะครับ มันไม่ใช่ต่อสู้เพื่ออุดมการณ์ตัวเองนะครับ พวกอุดมการณ์ของพวกลาวแดงและเขมรเนี่ยคืออุดมการณ์ล้มเจ้า ล้มสถาบันกษัตริย์ตัวเอง ซักศึกเข้าบ้านนะครับ เอาระบอบคอมมิวนิสต์เข้ามา อเมริกามันเข้ามาไม่ใช่ว่าเข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้านะ สมัยอเมริกาเข้ามาทิ้งระเบิดในลาว หรือว่าทำสงครามอินโดจีนสมัยก่อนเนี่ย เพราะว่าสถาบันกษัตริย์ในประเทศลาวเนี่ยขอความช่วยเหลือเข้ามา ให้มาช่วยขับไล่พวกคอมมิวนิสต์หน่อย อเมริกามันก็ต้องมา เวลาที่มันมา มันต้องมาที่ไหนล่ะ มันก็ต้องมาตั้งฐานทัพที่ประเทศไทยนะครับ มันจะผิดตรงไหน ศักดิ์ศรีมันกินได้ตรงไหนล่ะครับ คือมันไม่เกี่ยวหรอกครับ มันเป็นการตัดสินใจของพี่น้องคนไทยเพื่อประโยชน์คนไทยในอดีตนะครับ เอาอดีตมาคุย ทำเหมือนว่าตัวเองนี่มีเกียรติและศักดิ์ศรี ยอมที่จะโดนทิ้งระเบิด แต่ไม่ยอมเพราะมีจุดยืนเป็นของตัวเอง กลายเป็นพระเอกอีกนะครับ พูดไปพูดมาก็ยกย่องตัวเองอีกแล้ว <laughs> นะครับ ยกย่องตัวเองไม่ยอมรับในความพ่ายแพ้ไง ทุกวันนี้ก็เลยกลายเป็นขมขื่นอยู่ตลอดเวลา โกรธเกลียดไทย เกลียดสยามมากๆ นึกถึงอดีตแล้วโกรธไทย มองไทยนี่เป็นประเทศที่เป็นคน มองคนไทย มองประเทศไทยเป็นประเทศที่ไม่น่าไว้วางใจ ไม่มีจุดยืน ประมาณว่าไทยเนี่ยไม่มีเพื่อนในอาเซียนเนี่ย เขมรกับลาวเวียดนามเนี่ยเขาจับมือกัน ไทยเนี่ยไม่มีจุดยืน เพราะว่าไม่เคยซื่อสัตย์ต่อประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ไร้อุดมการณ์อะไรประมาณนี้ ขยายความให้ก็ได้นะฮะ สำหรับพวกคอมมิวนิสต์นะครับ เรื่องที่จะมีศักดิ์ศรีไม่มีศักดิ์ศรีเนี่ย ดูชีวิตการเป็นอยู่ทุกวันก็พอนะครับ ประเทศที่บอกว่าตัวเองมีศักดิ์ศรีมากกว่าคนไทยนะครับ จับทุกวันทุกวัน แถวประตูน้ำ แถวสีลม แถวพัทยาจับทุกวัน ขอทานนะครับ ประเทศที่มีศักดิ์ศรีนะครับ ต้องลัดลอดเข้ามาตามช่องธรรมชาตินะ จับเท่าไหร่ก็มา จับเท่าไหร่ก็มานะครับ ทำไมไม่ทำงานที่เขมรล่ะครับ ต้องดูพี่น้องประชาชนคนในประเทศตัวเอง ถ้าคิดว่าตัวเองดีแล้วมีศักดิ์ศรีมากกว่าไทยนะครับ อันนี้คือฝากให้คิดนะครับทุกคน อย่าไปเชื่อพวกมนุษย์ถ้ำนะ พวกนี้มันใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะครับ ปล่อยให้มันเป็นปมด้อยอยู่คนเดียวนะฮะ ฝากถึงพี่น้องคนลาวนะครับ อย่าไปเชื่อใจมัน มันไม่สามารถที่จะบริหารประเทศได้ มันก็พยายามปั่นหัวคนลาว ผลักดันให้คนลาวเนี่ยหนีจากอ้อมกอดของไทยไปพึ่งเวียดนาม เขมรก็เช่นกัน ปลุกระดมความเกลียดชัง เสียม เสียมอย่างนั้น เสียมอย่างนี้ แต่ก็มาทำงานที่เสียมนี่แหละนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ ฝากคอมเมนต์กดแชร์นำครับพี่น้อง สบายดี สวัสดีครับ